วันนี้พาทุกคนมากินกะเพราที่ว่ากันว่าจานใหญ่ที่สุดแล้วก็คุ้มค่าเงินที่สุดนะครับสามสิบห้าบาทจานแม่งเท่าหัวเลยคือเห็นแล้วจะตกใจอ่ะข้าวจานหนึ่งนี่น่าจะคดมาประมาณหม้อหนึ่งอ่ะผัดกะเพรากะเพราเนื้อนี่คือแบบเยอะมากจริงๆคนเยอะตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ขายวันหนึ่งต้องอยู่สามวันปิดค่ายปิดค่าย ไป
อุ้ยมาแล้ว นี่คือสามสิบห้าบาทนะครับใครกินจานเบิ้มได้สองจานพันหนึ่งถ้าทำได้ให้ห้าร้อย เฮ้ยคนแรกที่ชนะเอาไปพันหนึ่ง
เอ
เออเอาอย่างอย่างน้อยต้องได้อย่างน้อยต้องมีคนได้
อ มันต้องมีคนได้อะ
สิบวิสุดท้าย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะบุกจะบุกจะบุก
ถ้ามาแล้วต้องกินเบิ้ลนะไม่เบิ้ลไม่ต้องมาไม่เสียเวลา
วันนี้พาทุกคนมากินกะเพราที่ว่ากันว่าจานใหญ่ที่สุดแล้วก็คุ้มค่าเงินที่สุดนะครับสามสิบห้าบาทจานแม่งเท่าหัวเลยพหลโยธินซอยสิบแปดทับหนึ่งถ้าใครไม่รู้จริงๆก็ปักหมุดมาที่ช่องเจ็ดเลยครับร้านชื่อว่าโจอี้โจอี้กาน่า
ว่าโฆษณา
คือเราไปกินพวกอาหารแบบคุ้มๆมาเยอะนะแต่พี่ว่าไม่มีที่ไหนสู้เท่านี้ได้นะคือเห็นแล้วจะตกใจอ่ะข้าวจานหนึ่งนี่น่าจะคดมาประมาณหม้อหนึ่งอ่ะผัดกะเพรากะเพราเนื้อนี่คือแบบเยอะมากจริงๆช่องเจ็ดอยู่ทางนี้ซอยที่คุณต้องหาก็คือซอย
เฮ้ย ซอยแปดครับ
เปิดเปล่าเพราะมันเปิดบ้างไม่เปิดบ้าง
ซอย ซอยแยกแปดจริงๆ
เปิดครับ แล้ว
เปิดครับ
แล้ว
อ่าฮะ
เราไม่รู้เจ้าของใครด้วยแต่ว่าคนทำอ่ะคือเขาไม่อยากให้เรามาถ่ายเลยเพราะเขาอ๋อมาถ่ายอีกแล้วถ่ายทีไรนี่แม่งขาลากทุกทีเลยผัดไม่ไหวเรื่องเรื่อง
เขาทำคนเดียวพี่
ผัดไม่ไหวเออแต่ว่าเป็นคนน่ารักนะ
จอดได้ไหมจอดได้ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกมาเดี๋ยวค่อยดูว่าจอดได้หรือไม่ได้
ไอ้เบอร์หน้า
คุณลุงครับเออจอดไม่ได้เหรอครับผมทานข้าวครับ
ซ้ายไป
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ โอ้ยโทษครับเดี๋ยวผม
โอ้ยหยุดหยุดหยุด
อ๋อตกใจ
อ๋อ โอเคครับคุณลุงขอบคุณครับ
กดดัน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 
เดินนะ โอ้โหคนเยอะครับ นี่มันใกล้เที่ยงไงโอ้โหเที่ยเต็มร้านแล้วเหรอเต็มร้านแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับโอ้วันนี้ จะทำในสิ่งที่ร้านนี้ไม่ต้องการแต่ร้านทุกร้านยกเว้นร้านนี้ต้องการมารีวิวให้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่าจานเป็นยังไงวันนี้คนเยอะตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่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 เยอะตั้งแต่เช้าเลยพี่ขายวันหนึ่งต้องอยู่สามวันปิดค่ายปิดค่าย ใช่
คือขายวันหนึ่งอยู่สามวันรวยเกินรวยเกิน สมมติว่าผัดกะเพราเบิ้มสองแล้วก็ธรรมดาหนึ่ง
ไปเบิ้ลหมดเลยไปไม่เบิ้ลไม่ต้องมามานี่ก็เบิ้ลอย่างเดียว
เอาเอาเบิ้มหมดเลยไหม
เบิ้มมาเลยก็ได้พี่
เออเบิ้ลหมดเลย
งั้นเอาจานธรรมดาหนึ่งจานก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ที่เหลือก็เอากะเพราหมูกรอบสามครับกะเพราหมูสับสามครับผัดทะเลมีไหมครับ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่าปัตตานี
โอ้โหนี่ดูเลยครับคุณผู้ชม
ซ้ายมือ
วางไว้ เบิ้มเท่าไหร่ครับห้าสิบห้า
อันนี้ห้าสิบห้ามีไข่ดาวถ้าไม่มีไข่ดาวสี่สิบห้า
ถ้าเกิดไม่มีไข่ดาวนี่สี่สิบห้านะสวัสดีครับสวัสดีครับถ้าหมดภายในสองนาทีให้ห้าร้อยไหวไหมครับ
ไม่น่ารอดนะครับ โอ้โห
ไม่รอดไม่รอดมีใครทำได้ไหมครับหมดภายในสองนาทีห้าร้อยนะครับอุ้ยสุภาพสตรีเขานะครับสุภาพสตรีก็จานใหญ่ๆนี่ก็ก็หมดเหมือนกันเหรอครับไม่หมดนะครับ
ธรรมดา
เรามาเปิด challenge สองหนุ่มดีกว่านี่เป็นทหารหรือเปล่าครับ
นุ่มนี่เนี่ยเนี่ยเพิ่งสั่งเลย
เป็นทหารกันหรือเปล่าครับคิดว่าจานเบิ้มนี่สองนาทีหมดไหมครับ
เริ่มเริ่มเลย
ไม่หมด
ถ้าหมดนี่ห้าร้อยนะครับหมดห้าร้อย
ไม่หมด
เอานี่พี่เขามองมาแล้วหมดไหมพี่ไม่ไม่หมดเหรอ
เริ่มเริ่มเลยพี่เอาเลย
เอาไหมเอาไหมใครกินจานเบิ้มได้สองจานพันหนึ่งไหวไหมเราไหวไหม ให้เป็นสามนาทีอ่ะ
นี่
อุ้ย
ไม่หมด
ลองดูไหมสามนาทีไหม
ไม่หมดพี่ ไม่หมดพี่
จริงเหรอ คือทุกคนหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเร็วจริงๆเนี่ยอาจจะยัดเกินไปเพราะว่าจานเขา
ใช่พี่
มันน่าจะใหญ่กว่าปกติประมาณสี่เท่าได้ไหม
เยอะมาก ได้พี่
อันนี้มาทานบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยเหรอเอาละครับเดี๋ยวมาลองดูนะฮะดูไม่ออกเลยอันไหนยาดมที่อันไหนน้ำ
ครับ
อุ้ยมาแล้ว ตายตายตาย กินนี่กินเสร็จหรือเพิ่งมา จานหนึ่งสามนาทีหมดไหมห้าร้อยบาทสามคนสามจานใครหมดภายในสามนาทีคนละห้าร้อย
มีได้ตังค์อีกนะบอกเลย
เอาไหม
ได้ครับเอาแล้ว
เอาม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 า งั้นเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนหาที่นั่งก่อนเดี๋ยวไปเสิร์ฟเดี๋ยวไปเสิร์ฟเอาละเรามีหนุ่มๆครับทหารสามคนเดี๋ยวลอง challenge ดูสามจานใครหมดภายในสามนาทีคนละห้าร้อยคือเอาตรง หน้าตาของแต่ละจานเนี่ยที่ว่าถ้าเกิดเป็นร้านทั่วไปนะอาจจะกินได้สี่จานข้าวนี่คือมาทั้งหม้อแล้วก็หมูนี่คือเขาไม่อั้นนะครับต้องดูว่าทุกจานเนี่ยไม่ได้แบบกับข้าวกระจุงหนึ่งกับข้าวนี่คือพูนล้นข้าวทั้งจานมีไข่ดาวมาด้วยแล้วก็สตาร์ทเนี่ย basic เงี้ยนี่คือสามสิบห้าบาทนะครับประมาณสามสิบห้าบาท
มาอีกหนึ่งแล้ว
โอ้ดูตัวทะเลดิ
อุ้ย
เย็ดเค
โอ้โห
นี่คือถ้าเกิดว่ามีครอบครัวแบบพ่อแม่ลูกนะจานเดียวแบ่งกันอิ่มท้องแน่ถ้าเกิดว่าเป็นจัมโบ้อย่างนี้ สี่สิบห้าแต่ถ้าเกิดมีไข่ดาวห้าสิบบาทหรือห้าห้าสี่สิบห้าแล้วก็มีไข่ดาวอาจจะประมาณห้าสิบห้าคือไม่มีจานไหนเกินห้าสิบห้าบาท หกสิบบาทเอาจบเลย <laughs> เกินมาหน่อยเลย
อุ้ยแต่ทะเลไงทะเลมีทะเล
เกินมาหน่อย แล้วดูปลาหมึกนี่ชิ้นเป้งๆ กุ้งไซส์ปานกลางเนื้อหมูนะครับล้วนๆหมูกรอบครับอลังการงานสร้างมากสังเกตได้นะครับตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยนะฮะแต่ว่า คนเต็มร้านตลอดแล้วก็หลากหลายปกติแล้วจะเป็นพนักงานจากทางช่องเจ็ดแต่ก็มีแบบพี่ๆน้องๆทหารไรเดอร์ก็เยอะคือหลากหลายมากอ่ะพี่ว่าใครที่แบบว่าเน้นแบบความอร่อยเลยนะแล้วก็ เยอะคุ้ม ให้ให้เบอร์หนึ่งตอนนี้ให้เบอร์หนึ่งยังไม่เคยยังไม่เคยเจอ
ทำไมพี่เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วนะพี่
นี่คือแบบหนุ่มๆเนี่ยอกสามศอก
พี่เริ่มไม่ไหวแล้วนะพี่
แต่กลับหมดกลับหมดข้าวไม่หมดไม่หมดไม่หมดเลยนะยัดไม่ลง เกินถึงใจเรียกว่าถึงใจ ทานข้าวมายังพี่ ทำมาแล้ว
ยังยังครับ
จานหนึ่งหมดภายในสามนาทีได้ไหม ให้ห้าร้อย ถ้าทำได้
เอาละคิดแล้วคิดแล้ว
ถ้าทำได้ให้ห้าร้อย
จานไหน
นี่ไงจานจัมโบ้
สามนาที
สามนาทีไหม เอ้ยเดี๋ยวพี่หาที่นั่งก่อนพี่หาที่นั่งก่อนโอเคครับหนุ่มๆปกติก็คือกินกันเก่งอยู่แล้วใช่ไหม เป็นอาหารใช้แรงงานเยอะอันนี้ไม่ยากหรอกที่เมื่อวานสองนาทียังหมดเลย
เอ้ย
ไม่มีใครคดโกงครับทุกคนวางช้อนส้อมครับวางวางวางไว้ครับวางไว้ครับวางไว้ครับที่แตกเมื่อไหร่กินได้นะครับใจเย็นนะครับสามสองหนึ่ง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไปครับ
ไปครับสามนาทีครับ
ไปครับ สามทีครับมันจะไปยากอะไรโอ้โหลูกผู้ชายอกสามศอก
เอาแล้วอุ้ยจะไปยากอะไรวะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอันนี้มาตีต้นมาครับตีต้นมาครับ
แนวอารักขาของชาติ
ว้ายเฮ้ยไม่ได้ครับไม่ได้อันนี้ก็ได้แล้วครับ
คืนคืนคืนได้ เดี๋ยวมันเนียน เดี๋ยวเกียร์ตกโต๊ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมต้องปีตกอ่ะ
โอ้โหพี่ถ้าปิดต้นมาเร็วมากนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยแต่ว่าตอนแรกมาดีเลยนะเติมน้ำเหมือนพวกแข่งกินเขาเรียกว่านะ
แข่งเกมเขาจะให้น้ำมันเข้าคอครับ
เออเออเออ
เอาพี่ยังไง
เอาอย่างนี้ถ้าสามนาทีไม่หมดคนแรกที่ชนะเอาไปพันหนึ่ง
เอ
เออเอาอย่างอย่างน้อยต้องได้อย่างน้อยต้องมีคนได้
อเอาดิเอาดิ มันต้องมีคนได้อะอะ
เนี่ยเริ่มมีกำลังใจหน่อย <laughs> ยี่สิบห้านาทีขอใจ ขอใจโอ้ตอนแรกเรานึกว่าสองนาทีง่ายๆนึกว่าสองนาทีง่ายๆนี่จะหมดแล้วนะ
เฮ้ยไม่ง่ายนะพี่ อันนี้มาคนที่มาทรงเงียบ
เออมาเงียบมาเงียบ
ยัดกันตาแดงแล้ว
ครับคนแรกพันหนึ่งคนแรกพันหนึ่ง
คนแรกพันหนึ่งนะครับ
พี่นี่เริ่มไม่มั่นใจแล้ว พี่เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
พี่ก็แล้ว นี
อ๋อมืออาชีพมือมืออาชีพมืออาชีพ
่ เจนสนาม <laughs> เจนสนาม
โอเค มันต้องเขาคนนี้
เออ
หนึ่งนาที
ผ่านไปแล้ว
ยี่สิบหกนาทีนะครับนี่คือเราครึ่งทางแล้วนะครับ เฮ้ยมันก็เกือบเกือบครึ่งแล้วเนี่ยเฮ้ยมันยากกว่าที่คิดว่ะ
ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายวะพี่ ข้าวไม่ลดเลยอ่ะ
หรือว่าพี่ต้องลงสนามเองวะ
นี่
ตอนแรกเราคิดกันว่าสามนาทีเยอะไป
โอ้ย
เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ก่อนวางวางตรงนี้ก่อน
อ่าวางไว้วางไว้วางไว้
คนแรกก็คว้าไปเลยนะใครเสร็จก่อนคว้าไปเลยไม่ต้องดูเวลาแล้วเนี่ย
เออ ตอนนี้เวลา ขนาดนับสองนาทีผ่านไปแล้วครับ
ในใจคิดมันทรมานตัวเองทำไมวะก็คือให้ดูนะครับว่าตอนนี้สามนาทีแล้วนะครับคนที่นำอยู่คือตอนนี้คือมันใกล้เคียงกันมากเลย โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เราที่รีวิวให้เลยกันนะครับผมว่ารสชาติเขาเป็นยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้ว อาหารถ้าให้เยอะแต่ว่าไม่อร่อยก็ไม่มีใครกินไข่ดาวขอได้นะครับว่าอยากเป็นไข่ดาวแบบทอดเกรียมๆกรอบๆหรืออยากได้ไข่ดาวแบบว่านี่ครับเจาะไข่แดงดูครับ นี่ครับ อุ้ยราดลงไปครับ หอมกะเพรารสชาติจัดจ้านอีกอย่างที่พี่ชอบมากคือเขาผัดน้ำค่อนข้างที่เยอะ เวลาน้ำเยอะเนี่ยเทราดกลับลงไปอ่ะน้ำเนี่ยมันไหลลงไปชุ่มข้าวทั้งหมดนะครับเพราะถึงแม้ว่าข้าวเยอะเนี่ยแต่ว่าทั้งหมดจะมี flavor รสชาติของผัดกะเพราน้อยที่มากนะเราจะเห็นผัดกะเพราเนื้อนะ ปกตินี่คือวัตถุดิบจะเป็นหมูเพราะราคาถูกกว่าเยอะ อืมหอมเนื้อมันเคลือบปาก
พี่เพื่อหนึ่งพันบาทพี่
พยายามเต็มที่แล้วครับ
อลังการโคตร
เปิดไข่ดาวมาคุณพ่อเลย
อลังการงานสร้าง
เดี๋ยวก่อน
ถ้ามีถ้าเกิดว่า
ไปค่อยๆกินก็ได้ครับ
สับได้ก็ support มาได้
แต่ต้องหมด
ฮันเน่หันไปมอง เฮ้ย ไม่ใช่กล้องวงจรปิด
เลือกเลยพี่จานไหนเล็กกว่ากันเอาจานเยอะด้วยโอ้โหเฮ้ย
แน่
แต่แต่มึงกินแบบ ตีแล้วตีแล้วกลืนเลย
เหมือนครั้งที่แล้วเลยที่มารีวิวอ่ะคือตอนแรกกะจะกินแบบคำสองคำเคยเห็นไหมเวลาเชฟเขากินหรือแบบพี่หม่อมเขาชิมก็จะ มันก็รีวิวแต่นี่คือแบบกินแล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะคืออย่างแรกเขาบอกว่ากะเพราคืออาหารโปรดของพี่อยู่แล้วยิ่งเจอไข่ดาวเยิ้มๆกอร์ดอนแรมซี่มาเมืองไทยเนี่ยงงนะบอกเฮ้ยคนไทยกินกะเพรากับไข่ดาวด้วยเหรอมันไม่ทำลายรสชาติเหรอโอ้โหคุณไม่รู้เลยซะแล้วครับ อืมกะเพรานี่คือกำลังดี ไข่เคลือบปาก ส่วนตัวเนื้อ หอมเนื้อข้าวทุกเม็ดจากข้างบนถึงข้างล่างน้ำกะเพราไหลถึงนะครับคือมี flavor ทุกเม็ดไม่ได้แห้งแล้วขาว อืมเมนูก็หลากหลาย แต่ยิ่งมาเร็วยิ่งมีวัตถุดิบเหลือเยอะอย่างเรามาวันนี้ยังไม่เที่ยงเลยทะเลหมดแล้วลองดูไก่ทอด อืม อืมอืม ดีขึ้นนะตอนแรกนึกว่าไก่ทอดจะแห้งแต่แล้ว กรอบนะครับแล้วก็ฉ่ำข้อเสียนิดนึงก็คือเขาไม่ได้มีน้ำราดเราเติมได้เนี่ยพริกสับใหม่ๆ น้ำปลาพริกช่วยเลยปึ๊บ ดีเยอะเชฟบอกว่าคนรสมือดีอ่ะจริงๆแล้วทำอะไรก็อร่อยแล้วก็เชฟเนี่ยบอกเลยว่ารสมือดีแล้วพี่ชอบจากใจที่เขาคิดจะให้ก่อนอ่ะคือคนมากินข้าวทุกคนอ่ะก็มองแค่ว่าเฮ้ย ลูกค้ามาขอให้อิ่มท้องขอให้คุ้มค่าเงินเวลาที่เราคิดที่ให้ก่อนสุดท้ายเนี่ยมันจะกลับมาอย่างเงี้ยเต็มทุกโต๊ะคนแน่นตลอดทุกวันคนผัดเนี่ยบ่นเลยนะว่าโอ้โหอย่าโปรโมทเยอะเลยเดี๋ยวผัดไม่ทัน
หมดความจานเลยพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมดแล้วครับ
เอาแล้
โอ้ย
วหมดแล้วครับ
ว้าว
หมดแล้วครับเออ
พลังคนหนึ่ง คนไหน winner ครับ
นี่
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าเอาเงินไปครับ ใส่ใจดำเลย เป็นยังไงบ้างจานหนึ่ง
จุกครับ
เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องครับ
ทำก็จุกมาเยอะแล้ววันนี้จุกเองจะได้รู้ซะบ้าง รสชาติเป็นไงรีวิวให้หน่อย
เยอะมากครับ
ครับ อ่าคุ้มนะ
คุ้มครับควรจะหมด
เสียชักชวนชักชวนด้วยอย่างนี้ครับ เชิญทุกคนมา เชิญทุกคนมากินข้าวหน่อยครับ
คนละจากครับ
เราก็เป็นหน่วยข้าราชการเราแต่งตัวมาอย่างนี้เราไม่ควรจะมาเล่นอะไรอย่างนี้โอเคขอบคุณนะครับหนุ่มๆครับ
อ่า สุดยอดมากมอบเงินก่อนพี่ผมมอบเงินก่อน
เมาเหล้าได้แต่อย่าไปเล่น
นี่โอเค
ครับ
พี่ทุกคนก็สู้ๆนะครับ ทำไมมือสั่นเหรอพี่ เฮ้ยครับ
อื
เอ้
อ
ยพี่ชูหน่อยพี่ชูกล้องหน่อยพี่ชูกล้องหน่อย
หือ
โอ้โหรอดไหมเนี่ยสามนาที
มันไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมเอาไงพี่เนี่ยมีสามนาทีห้าร้อยใช่ไหมถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆอ่ะห้านาทีเหลือสองร้อยไหมแต่สามนาทีถ้าได้ ห้าร้อยถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆห้านาทีเหลือสองร้อยนะสองร้อยนะถือว่ายังพอมีลุ้นต่อสองหนึ่งไปครับ ไม่ห้าทีห้าร้อยเลยห้าทีห้าที
เอาสองนาที สิบวิสุดท้าย
สิบ
ตามมานะนับมานับ
เก้า แปด
เจ็ด เฮ้ยเฮ้ย
สี่
โอ้ยจะบุกจะบุก
สาม สอง
จะบุก
หนึ่ง
ดูจำนวนที่เหลือ โอ้
เอ้ย
สุดยอดสุดยอด
ยอดครับ
เรียกว่าสู้จนถึงสุดทางนะครับ ก็ในก็กติกาเป็นกติกาเลยเป็น
ครับครับครับ
เป็นรางวัลปลอบใจกันเลยกันนะพี่นะอ่ะสามร้อยกันเลยกันนะพี่นะขอบคุณนะครับพี่ เป็นไงมันยากกว่าที่คิดไหมพี่
หลังๆอะมันแห้ง
ข้าวนะ
แห้งร่างกลืนลำบาก
เอาคือแบบเมื่อกี้เห็นใจนะเพราะมันก็มันเออมันมันลงไม่ทันเข้าอ่ะ
แรกๆอะมันลื่นมันลื่นปุ๊บแต่มันฉุน
อืม อืม
ฉุนเผ็ดฉุนพริกแต่พอหลังๆอ่ะมันกินง่ายจริงแต่มัน มันติดคอ แต่ร้านเนี้ย
โอเค อร่อยคุ้มค่า โอ้ได้
มาประจำ
อืม
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะ Messenger แวะเลยนะครับถ้าคนมีรถแนะนำว่าหาที่จอดรถซะหน่อย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมแหมอีกสักสามวินี่น่าจะได้
ครับมันรวมมิกแล้วก็แดนนะครับ
สนใจจะมี challenge หน่อยไหมครับ
ไม่ไหวครับเดี๋ยวจะทำงานไม่ไหว
ถ้าห้า ห้านาทีหมด ไม่กี่หกนาที ห้านาทีหมดคนละห้าร้อยนะครับ ไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
ไม่เอาเลยพี่
ไม่ไม่ไหวครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแน่นครับ
สักหกนาที
เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านทำงานไม่ไหว
โหนี่คือแบบร้านนี้ดียังไงครับ ช่วยบอกกับ เอฟ ซี นะครับ
อ่ารสชาติเข้มข้นครับ
อ่าอร่อยนะ
ทานได้อร่อยครับถูกปาก
อ่าถูกปาก
และปริมาณสะใจ
อ่า คือบางคนอาจจะมองแค่ว่าปริมาณแต่จริงๆแล้วคือรสชาติเขาอร่อยมาก อร่อยมาก เข้มข้นแบบจัดจ้านเลยห้านาทีใครหมดห้าร้อยเอาไหม
ไม่หมดครับ
ไหวไหมพี่
ไม่ไหว
ไม่น่าจะหมดแล้วครับ
ห้านาทีใช่ไหมห้านาทีใช่ไหม
ห้าไอ้ เฮ้ยชอบจริงเลย ห้านาทีใช่ไหม ไหวไหมไหวไหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
ได้เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ
เอา เราสั่งอาหารไปแล้วหรือยังไม่สั่ง
สั่งไปแล้วครับ
อ๋อโอเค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 ห้านาทีห้าร้อย
ใช่ครับ
มีใครเคยแบบคนเดียวสองจานไหมร้านนี้
มีค่ะพี่
มีเหรอ
มีค่ะ มีสองจานมีค่ะ
ตอนนั้นพีทอีทแหลกเคยมาไหม
ใช่เคยมา
ใช่ค่ะ
พีทอีทแหลกกี่จานคนเดียว
ปูจานมั้งรู้สึก
หกจาน
ใช่ค่ะ กินกินกินเยอะด้วยค่ะพี่กินไวมาก
กินเร็ว
ใช่
หกเดียวหกจาน
ค่ะ
ผมมีคำถามใครคือโจอี้ครับพี่
โจอี้ก็
พี่พ่อครัว
ทากับข้าวอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าตั้งชื่อให้ไงเมื่อก่อนโจอี้ดังใช่ไหมเขาก็เลยเรียกโจอี้บอยก็เลยโจอี้ค่ะ
อ๋อโจยบอย แต่ว่าเท่าแก่ก็คืออีกคนนึงถูกไหม
ใช่ค่ะเท่าแขก
พี่โจอี้ก็คือเป็นพ่อครัวเป็นเชฟ
ครอบครัวค่ะนี่ก็วันหน้าค่ะตัวเล็กๆอะวันหน้ามือมืออ่ะ
อ๋อนี่หัวหน้าเนี่ย อ๋อนี่พี่อะไรครับแวง
ตัวเอง
โจแวงเชิญชวน เอฟ ซี มาหน่อยไหมหรือว่าไม่ไม่อยากให้มา
มาก็ได้ค่ะพี่แต่ว่าเก่งง่ายๆนะบางทีก็
อ่า
ถามไม่ทานบางทีก็ยากินต้มยาเยาเนี้ยทำไม่ได้เลยพี่
อ๋อก็จะ
ทาซีอิ๊วแบบเนี้ย
อ่าก็คือเป็นข้าวราด
ข้าวเนี่ยได้เลยค่ะ
ราดข้าวแล้วก็มีวัตถุดิบอะไรก็ขออนุญาตเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนเช้ามีเยอะช่วงบ่ายๆเดี๋ยวก็หมดละ
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับรับเงินสดเท่านั้นนะครับที่จอดรถก็ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีจำกัด
ค่ะ
พี่ภูมิให้กี่นาทีนะครับ
เฮ้ยห้าสามสิบ
ห้านาทีครึ่งพร้อมนะพี่ ครับ ห้านาทีครึ่งนะพี่ ครับ เอาละครับจับเวลาครับ เริ่ม โอ้ยเคี้ยวคำแรกก็ติดฟันไปละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สปีดรอบหลัง
พูดไม่ออก
ตาสมบูรณ์
พี่โจอี้ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมงถึงหกโมงเย็นครับพี่
หกโมงเย็นนะครับโอ้โหวัตถุดิบไปหมดแล้วอะธรรมดาแล้วไฮไลท์ที่นี่คือเมนูอะไรพี่โจอี้
ลูกค้าเยอะสั่งเยอะสุดก็จะส่วนใหญ่จะมีหมูกรอบคั่วพริกอย่างเงี้ย
หมูกรอบคั่วพริก
แล้วก็ใช่ กะเพรากุ้งปลาหมึกแล้วก็กุ้งปลาหมึกทอดกระเทียมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อข้าวจานหนึ่งนี่วันหนึ่งนี่เราใช้ข้าวกี่หม้อ
วันละกระสอบครับ
วันละหนึ่งกระสอบ นี่คือพวกเราให้กันเองเยอะขนาดนี้หรือเท่าแก่เป็นคนบอกว่าขอให้ลูกค้าเยอะๆ
เขาเขาสั่งไว้อย่างนี้คือเรา ทำมาตรฐานเดิมครับ
อ๋อก็คือเท่าแก่บอกว่าให้เยอะงี้เลย
ครับ ครับมาตรฐานเดิมทุกคน
แล้วนี่ร้านเปิดมานานนะครับ
ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วแล้วตอนนี้เป็นกระแสนะเพราะว่าอินฟูมีอะไรเข้ามารีวิวเยอะมากเลยรีวิวจนพี่โจอี้บอกว่าเลิกรีวิวเหอะ
ไข้เป็นไข้เป็นไข้เป็นไข้
เป็นเป็นใคร
ขายวันหนึ่งเป็นไข้สามวัน
เพราะอันนี้ไม่แปลกนะเพราะทุกครั้งที่พี่มาเนี่ยต้องขอบอกอย่างนี้นะว่าเรามาประมาณห้าทีจะเจอพี่โจอี้สองทีอีกสามทีจะไม่เจอพี่โจอี้ไข้แดกครับผม ผัดจนไข้ขึ้นอาหารเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับตอนนี้เหลือแค่กุนเชียงกับไก่ทอดแล้วมีการเติมช่วงบ่ายไหมพี่โจอี้หรือหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยฮะ
ก็คือวัตถุดิบซื้อมาจำนวนจำกัดทุกวัน
ใช่ใช่ครับพี่ตอนตอนนี้อาจจะหมดไว้หน่อย
วันนี้คือคนเยอะนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าช่วงเนี้ยตั้งแต่พี่มาทานอย่างเงี้ยมันจะหมดไวทุกวันเลยใช่
ตายแล้วก็ดีไงพี่โจอี้ได้
ลูกค้าประจำมันไม่ได้กินข้าว
อ๋อตายแล้ว
ใช่โทรศัพท์ก็ไม่รับรับสายเขาบอกว่าคนละสามสิบกล่องไม่รู้โทรมาจากไหน
ตายแล้ว เอาเลย
ใช่สามสิบกล่องไม่กล้ารับสาย
โอ้ไม่กล้ารับสายมีหน้าโทรมาทีไรไม่เคยรับสายเลย
ใช่ รับสายไม่ไหวเมื่อก่อนรับสายตอนนี้เราสองปีที่ผ่านมานี่ไม่ได้รับสายเลย
นี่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 
ห้านาที สิบห้าวิ
ยอมต้องเตือน
พี่นิก
เกิดอะไรขึ้นครับ
ปลาดุกด้วย
ปลามันเป็นปลาไงมันติดคอแล้วก็มันมันมีกล้างมันเคี้ยวยาก
ใช่จริงๆมันถ้าไม่เป็นปลาดุกมันน่าจะไวกว่านี้ มันไปติดพอคำแรกเป็นปลาปุ๊บไปมันเลยไปเลย
สรุปแล้วคือ
ไม่รอด
ไม่รอดเลย
บ่รอด ห้าทีไม่เคยทำได้ทำได้เลยเหรอ
กี่จาน
สี่ ห้าสิบห้าหก
ห้าสิบห้าหกก็สามร้อยสามสิบ
แล้วก็สามห้าหนึ่ง
สามห้าหนึ่งแล้วก็
มีน้ำสามขวด
แค่นี้เราไม่จำนวนหกร้อยสามสิบ
โอ้ยกินเยอะมากนะหกร้อยกว่าบาทนะ
หกร้อยกว่าบาทที่กินได้ทั้งหมู่บ้าน
เป็นแบบธุรกิจครอบครัวใจกว้างให้เยอะรสชาติดี ไม่ต้องทอนครับไม่ต้องทอน
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ แล้วพี่ผู้จัดการกับพี่โจเอฝากถึงชักชวนเชิญชวน เอฟ ซี หน่อย
ถ้ามาแล้วต้องเก็บเบิ้ลนะไม่เบิ้ลไม่ต้องมาเสียเวลา
เลยนะครับถูกกล่องอย่างนี้ รัดไม่รัดไม่รัดรัดไม่ปิดไม่สนิทอ่ะเห็นเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มตาขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วยฝากแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรหรอกมันคือการบอกต่อร้านที่เขาอาจจะไม่ได้มีสื่อ ไม่ได้อยู่บนถนนใหญ่แล้วก็เป็นธุรกิจที่เรียกว่า มันมันได้กันทุกคนเขาก็มีรายได้มากขึ้นด้วยทุกคนที่มาก็ได้อิ่มท้องในราคาไม่แพงด้วย
แล้วก็ใครใครเจอร้านไหนเด็ดๆคอมเมนต์มาด้วย
ใครเจอร้านไหนเด็ดก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผม ปั๊บ
โอ้โหจะเป็นลม
ใช่เหรอป้าแต่ถ้าแพมันก็ไม่ได้ถึง
วะ
ใช่เหรอวะ
ไม่ได้กลัวกลัวมือไม่ไม่กลัวกลัวมือแอบกด
โอ้โห โอ้โหพันกว่า
โลกว่านะครับโลกว่า เออเยอะมากนะครับผม ยอดนะเยอะจะบ้าก็เกือบสามเท่าครับ คุ้มนะครับแต่ราคาถูกกว่าเขาครึ่งหนึ่งครับ